ไปต่อกันที่เรื่องของภารกิจของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่านอกจากจะมาดูเรื่องของกิจการพิงคนครกับเชียงใหม่ในซาฟารีแล้วเนี่ยวันนี้เองนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาท่านก็ยังได้ไปกราบนมัสการพระสงฆ์ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยซึ่งในทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้มีการถวายหน้ากากอนามัยรวมทั้งเรื่องของการพูดคุยเพื่อที่จะติดตามหามาตรการในเรื่องของการเยียวยาพระสงฆ์ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
-19 ด้วยครับ นายเทวัญ ลิปตพัลลภรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมวัดเจดีย์หลวงวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานนะครับเจดีย์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดและเป็นที่ตั้งศาลหลักเมืองเชียงใหม่โดยเข้ากราบพระอัฏฐารสพระพุทธปฏิมาประธานในพระวิหารหลวงถวายหน้ากากอนามัยแด่พระกิติวิมลรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงวรวิหารพร้อมร่วมสนทนาธรรมและหารือถึงมาตรการเยียวยาพระสงฆ์จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19
ค่ะหลังจากนั้นนะคะทางด้านของท่านเทวันเองค่ะก็ได้เดินทางไปยังวัดพระธาตุดอยคำถือเป็นวัดสำคัญอายุเก่าแก่กว่า 1,300 ปีนะคะก็เข้ากราบสักการะหลวงพ่อทันใจซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า 500 ปีและถวายหน้ากากอนามัยแด่พระสุนทรเจติยารักษ์เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยคำพร้อมหารือถึงมาตรการเยียวยาพระสงฆ์และการให้ความช่วยเหลือจากผลกระทบของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ทางรัฐบาลได้มีมาตรการให้ปิดสถานที่ต่างๆเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดทำให้วัดขาดปัจจัยในการดำเนินกิจกรรมต่างๆประชาชนเข้ามาทำบุญน้อยลงค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีตอนนี้ท่านก็บอกนะคะว่าเตรียมเสนอที่ประชุมครม.ต่อมาตรการเยียวยาพระสงฆ์รูปละ60 บาทต่อวันเพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายภายในวัดขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือค่ะโดยจะมีการมอบเงินให้ทางวัดย้อนหลังตั้งแต่เดือนเมษายนไปจนถึงเดือนมิถุนายนรวมแล้วก็เป็นระยะเวลา3 เดือนค่ะ
ว่าหลังจากนี้ไปก็คงจะใกล้วันสำคัญนะครับ ก็มาตรฐานต่างๆ ทางวัดก็ได้คุยแล้ว ก็ได้เตรียมความพร้อมนะครับ ไม่ว่าเรื่องหน้ากากถ้าสมมุติพี่น้องประชาชนมาไม่มีหน้ากากบางวัดก็มีหน้ากากให้ แล้วก็มีเจลล้างมือแอลกอฮอล์ให้เป็นจุดๆนะครับ ยังไงผมก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่จะมาทำบุญช่วงเข้าพรรษา นะครับ ก็อยากให้ มาแล้วก็เตรียมหน้ากากมานิดนึงเป็นไปได้ถ้าท่านเตรียมหน้ากากท่านเตรียมเจลล้างมือหรือแอลกอฮอล์มานะครับ แล้วก็พยายามมาดูเรื่องจำนวนคนนิดนึง บางวัดอาจจะต้องจำกัดจำนวนคนอันอาจจะต้องรอคิวนิดหนึ่ง นะครับ แต่สำคัญที่สุดก็อยากเชิญพี่น้องประชาชนมาร่วมกันทำบุญ
ครับก็ถือว่าเป็นแนวทางในเรื่องของการระวังป้องกันแม้ว่าในวันที่
ค่ะ
1 กรกฎาคมนี้จะมีการปลดล็อกเฟสที่ 5 กิจกรรมหลายๆอย่างกลับมาแม้ว่ากิจกรรมทางศาสนาซึ่งก็ได้มีการผ่อนปรนกันมาก่อนหน้านี้นะครับยังไงก็ต้องไม่กาดตกนะครับก็คือยังคงต้องสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างกันสักนิดเพื่อชีวิตที่ปลอดภัยขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ